ชอบคนนี้ใช่ไหมเราก็ใช้สายตาค่ะ จิกไปสิคะจิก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  เราสื่อสารด้วยสายตาค่ะ
แม่เห็นไหม
และลูกล่ะ
สุดท้ายก็
ลูกใช้เทคนิคอะไรลูก
ใช้ใจค่ะทุกอย่างมันออกมาจากใจค่ะเนี่ยแววตาน้ำเสียงรอยยิ้มเนี่ยได้เลย
ใช่ จิกไปได้แน่นอน จิกไปได้แน่นอน
โชว์กีตาร์หน่อย นี่ฮะ นี่ฮะ นี่โอ้ยแบบนี้ยังกล้าเล่นอยู่
มาแล้วจ้า เบื้องหลังกองละครสนุกๆวันนี้ เราพาทุกคนมาบุกกันที่กองละครเรื่อง เพลงรักรอยแค้น ละครเพลงที่ทุกคนจะได้ฟังเสียงเพราะๆซึ้งๆ จากเสียงร้องจริงๆ ของนักแสดงไม่ว่าจะเป็นสองพระเอกอย่างเบิ้ล ปทุมราช และไต้ฝุ่น แต่ก่อนจะเข้าฉากจริง มาดูไต้ฝุ่นโชว์กีตาร์กันสักหน่อยดีกว่า
พี่ฝุ่นโชว์กีตาร์หน่อย นี่ฮะ นี่ฮะ นี่โอ้ยแบบนี้ยังกล้าเล่นอยู่
โชว์แบบนี้ใครก็โชว์ได้ป่ะพ่อคุณ โดยในวันนี้เป็นฉากที่ไต้ฝุ่นอีกหนึ่งพระเอกของเรื่อง ขับรถพาน้องพริ้ง ลูกสาวคนสวยของพี่ต้อมณหทัยนายทุนใหญ่ในเรื่องนี้ไปข้างนอก แต่ขอบอกเลยนะว่าในเรื่องนี้ คู่แม่ลูกคู่นี้ถือว่าแซ่บมากแซ่บขนาดไหนไปดูกัน
สมมติว่าเราชอบคนนี้ใช่ไหมเราก็ใช้สายตาค่ะ จิกไปสิคะจิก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  เราสื่อสารด้วยสายตาค่ะ จิกเข้าไปค่ะจิกจิกจิกไม่ได้ให้มันรู้ไปเขาเรียกว่าหน้าตาเนี่ยเป็นทุกอย่างของหัวใจ ถ้าเราชอบแล้วมันใช่เราไลค์เลยค่ะ
นี่ไงลูกได้แม่เห็นไหม
นั่นแหละ และลูกล่ะ
สุดท้ายก็
ลูกใช้เทคนิคอะไรลูก
ใช้ใจค่ะทุกอย่างมันออกมาจากใจค่ะเนี่ยแววตาน้ำเสียงรอยยิ้มเนี่ยได้เลย
ใช่ จิกไปได้แน่นอน จิกไปได้แน่นอน
ไหนลองจิกโชว์สิ
และนี่ก็คือความสนุกของเบื้องหลังกองละครเรื่องเพลงรักรอยแค้น ติดตามความสนุกกันได้เร็วๆนี้ที่ช่อง 8 กดหมายเลข 27 และสามารถติดตามความสนุกเบื้องหลังของกองละครได้ที่ออนไลน์ของช่อง 8 ได้ทุกช่องทางนะจ๊ะ